สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ เจาะหวยเด็ดนะครับ เราจะเจาะเฉพาะท่านที่เคยแอดติดตามอยู่ทุกๆงวดนะครับ มาดูครับมีอะไรบ้างครับ กรุยเซาะกราวนะครับ งวดที่แล้วก็ให้เข้านะครับ61นะครับตรงๆเลยนะครับ61บนนะครับ งวดนี้ท่านก็ให้มาแล้วนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วอาจารย์ท่านนี้ก็ให้มาเข้ามา2งวดแล้วนะครับ ล่างนะครับ 95 กับ 75 นะครับล่างตัวงวดนี้ก็ให้มาแล้ว ลองพิจารณาดูครับสำหรับส่วนอาจารย์เจ้านี้งวดที่แล้วโดน3ตัวโต๊ดนะครับ 617 นะครับงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ ลองพิจารณานะครับ อาจารย์ wawa นะครับ แอดมุกนะครับให้เลขวิ่งมานะครับ2ตัวครับ8กับ9นะครับสำหรับอาจารย์ท่านนี้ให้เลขสูตรมานะครับ เป็นสูตรมีสูตรคำนวณให้ด้วยนะครับ เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ พิจารณาดูนะครับให้2ตัวเดียวนะครับ <coughs> ส่วนอาจารย์ท่านนี้ก็ให้มาเลขวิ่งเช่นกันครับ วิ่งบนอย่างเดียวนะครับ2ตัวนะครับ3กับ4นะครับ แล้วก็เลขวิ่งเช่นกันนะครับ วิ่งตัวเดียวเลยนะครับ ให้5นะครับ อาจารย์ท่านนี้นะครับ ลองดูนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเลขดับนะครับ งวดที่แล้วก็ดับผ่านนะครับ ทั้งสองอาจารย์เลยนะครับ วันนี้ลองดูครับ ลองลุ้นดูนะครับ ดับล่างอย่างเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นดับบนนะครับ ดับคู่บนนะครับ จะไม่มาคู่บนนะครับ ฝั่งขวาสุดนะครับ <coughs> ครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับ จะหาเลขที่เด็ดๆมาให้ดูนะครับ ให้รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ